สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ล่าสุดเพจดังได้มีการโพสต์ข้อความลงในเพจ โดยมีใจความว่า แสดงบทละครพี่รักน้อง พี่โดนน้องกระทำโดนขนาดนี้ จะเอาผัวเข้าคุก พี่ยังยอมให้อภัย ยังมีญาติดีทั้งที่มันพูดใส่ขนาด เป็นพี่ที่ประเสริฐจริงๆ หรือแค่พี่โพสต์ไปแค่หวังกระแสที่น่าสงสาร เพื่อมี FC ตาบอด สงสารโอนเงินให้ค่าปลอบขวัญ ตอนนี้แม่น้องจะฟ้องใคร พี่ก็ไม่ห้ามแล้ว เพราะพี่จะรวย เอาเงินมาแบ่งน้องๆ แล้วก็มีโพสต์อีกโพสต์หนึ่งนะคะ โดยโพสต์ว่ากับพี่ไม่ได้ทำอะไรน้อง พูดกับคนที่พูดขนาดนั้นน้องเงียบ ขอบคุณพ่อแม่ที่ทำให้เราได้คลานตามกันมา ตีบทแตกอีกอย่างมันไม่เคยโกรธน้องมัน กูงงจะยัดผัวตัวเองเข้าคุกขนาดนั้น ให้อภัยง่ายเนาะ หลังจากที่โพสต์นี้ได้โพสต์ออกไป ชาวโซเชียลก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า บทแม่พระที่ใส่ซื่อโดยไม่เคยโกรธใคร พี่สาวที่แสนดี โคตรจะได้คะแนนสงสาร วงวานตาบอดหูหนวก ด้วยความสงสารเราคือหนึ่งในนั้น ตอนนี้เหรอ เราทำอะไรลงไป โซเชียลอีกท่านหนึ่งก็แสดงความคิดเห็นว่า นางเมียรับบทผู้น่าสงสาร อาภัพ สุขภาพอ่อนแอ น่าสงสาร ส่วนผัวรับบทผู้ชายหน้าเดียว แถมมีน้ำตาจระเข้เป็นอาวุธ เพื่อแหกตา FC ของเขา ละครกกอกนี้ดังจริงๆเลยนะ มีแต่คนรับบทตอแหล ชิงรางวัลตอแหลแห่งชาติ ไปเลย ละครเรื่องนี้ดังจริงๆ ดังไปทั่วโลกเลยจริงๆ อีกคนก็บ่อน้ำตาตื้น อีกคนก็แม่พระ เราจะรวยไปพร้อมกันน้องรัก ความเกลียดของเราเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ กับครอบครัวนี้มันช่างสมกันจริงๆเนาะ โอ้ยหมดคำพูดจริงๆ ครึ่งบกครึ่งน้ำ โถโถฉลาดเกินคาดเลยนะ หรือว่ามีคนกำกับบทละครให้ ก่อนหน้านี้ก็เห็นวัวหัวผู้ออกมาบอกว่าญาติพี่น้องยังรักกันดี รักกันดีตอนเล่นไอ้ลูกเต๋านั้นหรือเปล่า เกลียดจริงๆเล่นละคร หลอกพวกเรา ถ้าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงเขาไม่เผาผีกันแล้ว น้องทำกับพี่ขนาดนี้ เกือบทำให้ผัวพี่ เกือบได้เข้าคุก แต่พี่ก็ยังรัก ถ้าเป็นเราถึงจะเป็นพี่น้อง ถ้าทำแบบนี้กับเรา กับครอบครัวเราคงไม่ดีกันแล้วมั้ง เมื่อก่อนบอกว่าถ้าพูดขนาดนั้น ตัดญาติกันไปเลยดีกว่า คุณเธอกล่าวไว้ ครอบครัวนี้บอกเลยนะว่าไม่ธรรมดา หัวหมอนะ ถ้าไม่เก่งจริง ตำรวจปิดคดีไปนานแล้ว ตุ๊กตาทองต้องมอบให้ครอบครัวนี้แล้วล่ะ แสดงเก่งจริงๆ แล้วก็ได้มีชาวโซเชียลอีกท่านหนึ่งนะคะ ได้โพสต์รูปคลิปคลิปหนึ่ง ที่บอกว่ากำลังจะไปหานางฟ้า โซเชียลท่านนี้ก็ได้มีการโพสต์ข้อความโดยบอกว่า ไม่ได้จะเน้นขยี้นะ แต่เพิ่งมาดูคลิป เพราะไม่เคยติดตามช่องใคร นอกจากช่องหลักอมรินทร์ คือตอนไปหาหลาน ผิดนัด ปิดเครื่องบ้าง ไม่รับบ้าง แต่ตอนรีบขับกลับ ภาพยื่นหน้าติดพวงมาลัย ขับรถเหยียบเกือบมิดคันเร่ง ขับเร็วแซงขวานั้น ทำไมต้องถ่ายออกมา ให้คนที่เขารอรู้สึกผิด และให้คนอื่นรู้ว่ารีบกลับมามากมาย อย่างรู้สึกผิดจนรถจะคว่ำ จนจะเกิดอันตราย เห็นหมอปลาพูดตอนออกรายการว่า เห็นลุงขับรถรีบๆ ห่วงกลัวว่าจะเกิดอันตราย เลยขอให้ภรรยา บินกลับมาก่อน ทำดีปิดทองหลังพระบ้างก็ได้ คนถ่ายก็จริงจังเนาะ เรียลิตี้ เกือบ 24 ชั่วโมง เริ่มไม่อินไร้ตลอดเวลา ยิ่งกว่าดาราเกาหลี หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า ใช่ค่ะดูคลิปแล้วส่ายหน้าเลย ใช้คำพูดแบบไม่มีสำนึก ไม่ได้เศร้าแต่แซะคุณน้ำฟ้าด้วย ทำเป็นรีบเห็นตอนป้าไลฟ์สด ตอนไปถึงห้องหลานหลายคลิป รีบรบเลย เรื่องเล่นใหญ่ยกให้ดาราไปเลย ติดตามตลอดว่ามันเรื่องอะไรกัน ยังบอกให้ลุงขับรถช้าๆค่อยๆ คุยกันตอนแรกก็คิดว่า เรื่องเข้าใจผิดแต่ฟังเหตุผลจริงๆแล้ว มันไม่ใช่อ่ะแถมยังไม่มีความสำนึกผิด คิดจะขอโทษทางหมอปลาและน้ำฟ้าก็เลิกติดตามทุกช่องทาง เขาแหลไงคะตอนนี้ไร้สด ที่เคยเข้าดูรีบออกเลย เครื่องหูเครื่องตา บอกรีบตามหาพี่ฟ้า กลัวพี่ฟ้าขึ้นเครื่องกับเพชรก่อน นางจิตตวิทยาสูง ไม่ใช่ชาวบ้านธรรมดาเลยเนี่ย นี่ถ้าได้เรียนสูงๆกว่านี้ ไม่รู้จะทำอะไรได้บ้าง แค่คิดก็อดผวาไม่ได้ เล่นใหญ่เล่นจริงสมบทบาท ตุ๊กตาทองต้องเข้าแล้วล่ะ สร้างภาพอย่างแท้แต่ลบคลิปกินข้าวที่ห้องหลานออกนี่หรือความจริงใจมียูทูบเบอร์ตามติดชีวิตไปด้วยสองคนเขาคงรู้ดีว่า วันนั้นดาราทั้งสองไปหาไอซ์ด้วยหรือเปล่า เราก็เริ่มเทดาราวันนั้นเลยทั้งที่มีข่าวลืมตัวมาตลอด เราก็เชื่อไม่เต็มร้อยเจอวันนั้นเปิดดู YouTube ดูแต่เช้าหลายช่องก็เลยร้องอ๋อเลยค่ะ และเพจดังก็ได้มีการโพสต์ข้อความอีกโพสต์หนึ่งนะคะ โดยมีใจความว่า อะอะมาแล้วคิดฮอดบอกกกอกหรือหมู่บ้านกลับกรอกดีวะ พวกแกทุกๆคนทั้งที่ใช่ FC และไม่ใช่ FC เพจขอให้พวกคุณกินปลานิลเยอะๆและทำใจเป็นกลางช่วยกันวิเคราะห์ไปกับพวกเรานะถ้าหากพวกคุณไม่รู้จักคนชื่อลุงพล และป้าแตนไอ้สาและบักแต่แต่พวกคุณจะต้องกลับความคิดกันเลยเชื่อสิไหนครั้งแรกบอกผ่านสื่อว่าขอเป็นคนปกติธรรมดาธรรมดาไม่อยากเด่นไม่อยากดังไม่อยากยึดติดกับสิ่งของวัตถุ มันแค่ของนอกกายแล้วทำไมตอนนี้ มีเท่าไหร่ก็ยังไม่พอล่ะ แล้วเรื่องที่หมอปลาพี่น้ำฟ้า เข้ามาช่วยเรื่องคดีความ ช่วงที่ไม่มีญาติเป็นคนไร้ญาติตอนนั้นน่ะแทบกราบเท้าหมอปลาเลย แถมยังพูดอีกว่าถ้าหากหวยออกที่ผม รับรองผมจะแฉเปิดเผยหมดทุกคนนั้นแสดงว่าลุงพลและป้าแตนต้องรู้ใช่หรือไม่ ว่าใครทำน้องชมพู่ และทุกๆคนก็เทหัวใจและโอนเงินให้ช่วยเหลือ กันทั้งในและนอกประเทศ เพราะคนไทยใจดีขี้สงสาร รวมทั้งสงสารแม่ผู้สูญเสียด้วย เลยต้องแบ่งฝั่งพรรคพวก FC สองฝั่ง จนลืมไปเลยเรื่องคดีเด็กน้อย วัย3 ขวบชื่อน้องชมพู่ มีผู้ใจบุญโอนส่งเงินส่งข้าวของ ให้เข้าบ้านเทปูนสร้างบ้าน จากที่คนไม่เคยมีอะไร ตอนนี้มีพร้อมหมดทุกอย่าง ในพริบตาจากคนไร้ญาติเริ่มญาติเยอะ กาลเวลาก็เริ่มเปลี่ยนไป ใจคนก็เริ่มเปลี่ยนตาม จากที่ป้าแตนไม่เคยเล่นโทรศัพท์ เล่นไม่เป็น ตอนนี้ตื่นมาหน้าตายังไม่ล้าง ตั้งกล้องไลฟ์สดแล้ว แถมจะต้องตอบคนที่อวยและชมเท่านั้น ส่วนใครที่คิดต่างและตำหนิ จะข้ามเลยเน้นไม่ตอบ และอาจจะมีการลบหรือบล็อกเลย